ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง
ดี นะ ผู้ที่โชคดีเดือนละ2 ครั้งนะครับผู้โชคดีเดือนละ2 ครั้ง ก็ได้นำสิ่งของมาบูชาเป็นชุดไทยบ้างเป็นผลไม้ต่างๆบ้าง เข้ามาบูชาก็รับรางวัล โชคดีก็จะได้รับเดียวกันนะฮะอันนี้
แถบยัง
ถ่ายรูปเข้าไปได้นะครับด้านหลัง
ใช้เล่นของ
นำชมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เราสัญจรมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพาคุณผู้ชมที่ ต้องการจะได้แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ เริ่มเป็นก่อสร้างเมื่อปี 2553 แล้วก็ปี 2562 เสร็จสมบูรณ์แต่ยังไม่แล้วเสร็จ 100% เท่าที่ควรนะครับ ก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับถ้ามีโอกาสนะครับได้มาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอแนะนำที่นี่เลยนะครับนี่คืออำเภออู่ทองพระพุทธรูปแกะสลักหินซึ่งเป็นบ่อหินที่ร้างไปแล้วแล้วก็ทำให้เกิดคุณค่าเกิดพุทธคุณพุทธศิลป์เกิดมากขึ้นอยู่ที่นี่นะครับ วันหยุดหลายๆวันหลายๆคนมาเที่ยวรถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมาแล้วคุ้มค่ามากนะครับสวยที่สุดเลยนะครับเป็นพุทธประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับไม่แพ้พุทธฉายเหมือนกันนะครับไม่แพ้พุทธเขาชีจันทร์นะครับสวยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหินอ่อนหินแกรนิตสวยๆนะครับแวะมาชมความอัศจรรย์บนหน้าผาหินก้อนใหญ่
แห่งเขาเทียม
เป็นเขาเทียมนะเขาเทียม
ชื่อเขาเทียมแต่เป็นเขาจริงๆ
ชื่อเขาเทียมนะครับอยู่อำเภออู่ทองนะครับดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูความงดงามนะครับของช่างกล้องจ๋องแล๋งเรากำลังแพนภาพสวยๆให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับสวยงามเลย ข้างบนก็จะเป็นเจดีย์กำลังก่อสร้าง ข้างบนจะเป็นเจดีย์กำลังก่อสร้างนะครับเป็นหินขนาดใหญ่ เป็นเขาเทียมขนาดใหญ่เลย เข้าอยู่บ่ นี่คือแผนที่ชมพูทวีปนะครับขอนำพาท่านผู้ชมมาดูแผนผังที่แกะสลักบนแผ่นหินนะครับชมพูทวีปก็จะมี หลายๆอย่างนะครับก็จะมีหลายๆเมืองมีโยนกมีหิมวันมีอปรัตกะมีมหิสกะมหาราช วนวาสีแล้วก็ลังกาแล้วก็สุวรรณภูมินะครับแล้วก็จะมีหลายๆแคว้นสุวรรณภูมิก็จะมีหลายๆแคว้นก็จะมีกบิลพัสเทวทหะเชตวนารามอโยธยามาด้วยและแคว้นโกศลแล้วก็พาราณสีโกสัมพีโกสิตารามแคว้นวังสะแคว้นกาสีแคว้นมคธทั้งหมดนี่คือที่เราเรียนใน พุทธประวัติที่เราเรียนกันคือเมืองต่างๆแคว้นวัชชีแคว้นอัมพวัน ลานันทาอุรุเวลาเสนานิคมที่ทรงบำเพ็ญเพียรทุกรกิริยาก็คือตรัสรู้อยู่ที่นี่นี่เองนะครับ ถ้าท่านได้มาแกะสลักบนแผ่นหินนะครับจะเป็นภาพสวยงามมากเลยนะครับ จะเป็นแม่น้ำยมุนาจะเป็นรักขิตวันป่าเลไลยกวันโกสัมพีแคว้นวังสะแคว้นกาสีแล้วก็จะเป็นโอ้โหอลังการนะครับเขาทำสวยงามมากนะครับอยากแนะนำให้มาชมมาเที่ยวกันสำหรับที่นี่อำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วเราจะไปชมพระพุทธรูปที่แกะสลักรูปหินรูปใหญ่ๆแล้วก็ข้างบนก็จะมีเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยครับที่แกะสลักรูปใหญ่ด้านบนนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับคือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีใครยังไม่ได้มานะครับขอเรียนเชิญให้มาชมกันได้เลยนะครับอลังการมากนะครับแล้วก็สุดยอดนะครับสุดยอดเลยความสวย ความสวยความละเอียดอ่อนนะครับสวยงามมากนะครับแนะนำท่านผู้ชมมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากัน เราจะไปดูด้านหน้ากันด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นแกะสลักหินเหมือนกันนะครับเป็นปู่นาคราชนะครับสวยงามด้วยลวดลายลายไทยความละเอียดความสวยงามดูลักษณะเกล็ดนี่ก็โอ้โห อ่อนช้อยสวยงามจิตรกรรมสวยมากๆนะครับนี่คือพระพุทธปุษยคีรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองนะครับดูลักษณะเราจะแพนขึ้นไปข้างบนองค์ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่มากพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับองค์ใหญ่สวยงามเป็นหินแกะสลักสวยงามใช้เวลาในการสร้างประมาณ 5-6 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2557 ถึงปี 2561 นะครับนี่ดูลักษณะของปู่พญานาคสวยงามมากหาง เป็นเกลียวพันกันสวยงามนะครับลักษณะของความละเอียดอ่อนของเกล็ดของปู่พญานาคนะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับใครที่หยุดหลายๆวันติดต่อกันนะครับแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่เลยนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่คือทีมงานอีสานออนซอนกับตากล้องจ๋องแล๋งนะครับ พร้อมนำพาท่านแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับหลายคนยังไม่รู้จักหลายคนยังไม่มานะครับถ้ามาแล้วรับรองท่านจะประทับใจนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าที่ควรนะครับแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ พระพุทธบุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับ สวยงามมากนะครับเอาละเดี๋ยวให้ดูองค์พระประติมากรสวยๆนะครับเดี๋ยวช่างกล้องเราแพนขึ้นไปข้างบนสวยๆงามแกะหินแกะสลักอย่างสวยเลยนะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณ โบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิงอเมซิ่งสุพรรณบุรี เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน ตำนานรักซ้อนเจ้าคุณช้างตัวดี ปวนแถมยังหัวละ อันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวิตแทน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างมาเที่ยววันนี้
อากาศดีมากเลยค่ะ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยาม
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ตะวันต
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกไหม
ไป
มาเดี๋ยวค่ะคิดว่าน่าจะมา
ประทับใจในทริปนี้ไหมครับ
มากเลย
โอเค ขอบคุณครับ
กำหักกว่าแต่ แคนแลนแตรแรนแตร หนุ่มสาวโซ มาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน ตำน น้ำรักซ้อนเจ้าคุณช้างตัวดี อ้วนและแถมยังหัวล้าน อันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี คุณแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานล่ำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวันตำตำดูไทยทรงดำลำแค่
ชาว